สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ขอ บรรยายบรรยายด้วยเสียงหน่อยนะครับ ลูกค้า ทักมาถาม กันเยอะเลยว่า วิธีการที่จะส่งผ้ามาเรียบเนี่ย ทำยังไง อันดับแรกก็คือทักข้อความผมมาก่อนนะครับทักมาทางข้อความแล้วผมจะส่งรายละเอียดให้ในทางข้อความ ทางแชทนะครับ มีตารางราคาและที่อยู่ของผมให้นะครับรายละเอียด ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทครับอย่างพระเหรียญองค์นี้ก็สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทคิดตามขนาดความหนาของพระ สำหรับองค์นี้ก็ จะหนาหน่อยนะครับ องค์นี้หนาประมาณเจ็ดมิล เจ็ดมิลก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ หนาเทียบกับองค์นี้แล้วก็ ความหนาต่างกันมากครับ องค์นี้สามมิลองค์นี้เจ็ดมิลนะ สามถึงสี่มิลนะครับมุงขาวสามร้อยห้าสิบส่วนเจ็ดมิลก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ค่าจัดส่งก็ฟรีครับฟรีค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ตรงนี้ก็จะหนาก็จะราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกครับพระพระรูปหล่อ ติด ติดตามผมได้ทางเพจช่างเอหนองเหิงนะครับ ท่านไหนอยากจะแชร์ก็แชร์ได้เลยครับ ไม่ต้องขออนุญาต องค์นี้ก็มีหยักมีหยักเยอะๆก็ไม่ไม่บวกราคาเพิ่มครับหนาไม่เกินห้ามิลก็สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันครับ เนี่ยมีหยักเยอะๆอย่างองค์นี้องค์นี้เหมือนกันครับหยักเยอะหยักเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้บวกเพิ่มครับ ที่จะบวกเพิ่มก็คือแทงลายกระหนก มีแทงลายกระหนกด้วยครับท่านไหนอยากทราบว่าแทงลายกระหนกเป็นยังไงก็เข้าไปดูในเพจช่างเอหนองเหิงนะครับ มีตัวอย่างให้ชมเยอะเลย นะครับงานท่านไหนอยากจะแชร์ก็แชร์ได้เลยนะครับให้คนไทยด้วยกันได้รู้ว่า อันนี้คือฝีมือคนไทยทำนะครับ คนไทย ผมอยู่จังหวัดแพร่นะครับจังหวัดแพร่อำเภอลองจังหวัดแพร่ บ้านห้วยอ้อห้วยอ้อดอนมูล ดอนมูลหรือหนองเหิงนะครับ ใช้ตามชื่อบ้านผมเลยช่างเอหนองเหิง บ้านดอนมูลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ ราคาคิดตามขนาดความหนาของพระนะครับ ยิ่งหนาก็ยิ่งแพงนะครับ จริงๆแล้วราคามันก็สมสมราคา นะครับไม่ไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับ พระเหรียญ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่ก็ องค์นี้หนา อยู่ที่หกมิลก็สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ พระเหรียญนี้ก็หนาอยู่สามมิลถึงจะองค์ใหญ่กว่าแต่หนาความหนาบางกว่าองค์องค์ล็อกเก็ตก็ ราคาก็จะต่ำลงมา ยิ่งราคาสูงก็ยิ่งราคาเออยิ่งหนาก็ยิ่งราคาสูงครับขออภัยครับ พูดผิด <laughs> ยิ่งหนาก็ยิ่งราคาสูง ท่านไหนอยากแชร์ก็เชิญตามสบายนะครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับให้ได้รู้ว่า ให้คนไทยได้รู้ว่านี่คือฝีมือคนไทยนะครับ ไทยทำงานมือนะครับไม่ใช่งานเลเซอร์ ผมไม่มีเครื่องเลเซอร์ครับ ถ้าซื้อเครื่องเลเซอร์ก็คงต้องใช้ทุนก็คงจะเป็นแสนนะครับเพราะว่าเครื่องหนึ่งก็หลายหมื่นไหนจะซื้อเครื่อง คอมพิวเตอร์ เครื่องอะไรหลายอย่างอะผมผมไม่ทราบเขามีเครื่องอะไรบ้าง เนาะอันนี้เป็นงานมือ ก็จะเหนื่อยเรื่อยเหนื่อยตะไบหน่อย <coughs> แต่พอทำไปบ่อยๆก็จะคล่อง จะชิน เหมือนกันเหมือนกับการฝึกออกกำลังกายไปด้วยในตัว <laughs> นะครับท่านไหนสนใจก็ ติดต่อทางข้อความมาได้นะครับ ทักข้อความมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้ทางข้อความนะครับ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สนใจติดต่อมาได้ครับท่านไหนอยากแชร์ก็เชิญตามสบายนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ